ก็สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ เอาเอาท่อนี้ครับ ท่อที่ผมได้ทำขึ้นมาใหม่ มันค่อนข้างจะใหญ่มาก จะลองเอามาใส่ในรถไถนาเดินตามคันนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าถ้าผมใส่ท่อตัวนี้เข้าไปแล้วเสียงออกมามันจะเป็นยังไง กับท่อใบนี้นะครับ ซึ่งมันใหญ่มากครับ เทียบกับตัวผมนี่ครับ ใหญ่มากเลย แล้วก็ ก็หนักอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ เสียงออกมามันจะเป็นยังไง มันจะไพเราะขึ้นมากมากไหมนะครับ ก็ดูจากขนาดของท่อเดิมกับท่อตัวนี้ครับ นี่ครับ มันจะแตกต่างกันมากเลย เดี๋ยวผมจะทำการประกอบเข้าไป โอเคนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมจะใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ฮึบครับ นี่ครับ ท่อก็จะออกไปในลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูกันนะครับ ว่าเสียงที่ออกมามันจะเป็นยังไง โอเค ดูค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ อ่าโอเคครับ ผมจะผมจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ โอเคลุ้นกัน เฮ้ย คือบ่ติดวะ โอ้ เสียงก็ใช้ได้เลยครับ ดูเท่ไปอีกแบบนะ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ แต่ดูดูเท่ๆไปอีกแบบนึง อยู่ โอเคครับ ดูอีกมุมหนึ่ง ตอนนี้ไถไม่เข้านะครับ ดินแห้ง ไม่ไปแล้วครับ เอาสั่นสั่นเข้าเอา สั่นไม่ไปแล้ว เอาบืนสุดๆแล้วไม่ไปแล้ว รถกระตุกครับรถกระตุกตัวนี้ ไม่ไปเลยครับ <laughs>